เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะลองดูว่าวันนี้เนี่ยหลายๆสื่อเลยไม่ว่าจะเป็นทางช่องแปดเองก็ดีหรือว่าทางพี่หนุ่มเองก็ดีหรือและสื่อต่างๆเนี่ยกำลังประโคมกันอยู่ถ้าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองดู
ม ครับ
feedback ว่าถ้าทางทางโลกโซเชียลเนี่ยมันไปทางทิศทางเดียวกันก็คืออีตาแว่นคนเนี้ยเขาไม่ออกมานะครับเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเดี๋ยวเย็นนี้แหละผมจะรวมตัวว่าใครจะไปบ้างแล้ววัน
อืม ครับ อ
ค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปเพื่อที่จะไปดูว่ามันเป็นที่ที่เขาทำงานอยู่นี่คือผู้บริหารของพวกคุณ
ืม อ่า
เขาไปทำอย่างนี้
ฮะ
คุณมีลูกน้องลูกน้องคุณในบริษัทโรงงานคุณก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันแต่คุณไม่ได้มองคุณค่าของคนที่ขี่สองล้อแบบนี้เลย
อืม อ่า
คุณเห็นพวกเขาเป็นเศษเศษขยะหรือยังไงก็ไม่รู้เจอปั๊บทำผิดปั๊บกดปั๊บคุณจะไล่ชนอย่างเดียวไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเนี่ยแล้วไปบีบแตรดังๆที่หน้าบริษัทเขา
ครับ โอ้ยเอา
ทำแบบเป็น
ทำให้รู้สึกบ้าง
เป็นเป็น อ่าเป็นแบบเป็น Guinness Book World Record เลยว่าณขณะ
ครับ
เออ
นี้มีการรวมตัวบีบแตรดังที่สุดในโลกก็ว่าได้อันนี้ขำๆนะครับ
อ่า
เออ